สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะ4นอย ในงวดของวันที่ 18 เดือน 4 2566 นะคะ วันนี้นะคะน้องเอสก็มาแบ่งปันนะคะสูตร 1 เม็ดเดียว ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะน้องเอสก็ขอบคุณนะคะพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะที่ เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณทุกไลค์นะคะแล้วก็ทุกๆการติดตาม ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆสมาชิกเนาะ สำหรับ ในช่วงสงกรานต์นะคะพี่ๆเนาะ แอดก็ไม่ค่อยได้ลงแนวทางให้นะคะก็ติดธุระบ้างนะคะแล้วก็บางที แอดกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะแนวทางที่ไม่ได้ลงให้ก็เพราะบางทีก็เป็นที่เน็ตด้วยนะคะเน็ตไม่ค่อยดีนะคะแถวๆต่างจังหวัดนะคะก็กราบขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะที่ไม่ได้ลงให้แบบเต็มที่นะคะบางวันก็ลงแค่โค้งสุดท้ายบางวันก็ลงแค่สูตร1เม็ดเดียวนะคะก็ขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ เดี๋ยวแอด จะมาแบ่งปันนะคะวันนี้เนาะสูตร1เม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆน้องเอสก็กราบขออภัยด้วยนะคะเมื่อวานนี้ให้วิ่งรุดที่1นะคะก็หลุดนะคะเมื่อวานนี้อ๋อไม่หลุดนะคะพี่ๆก็ขออภัยด้วยนะคะ1นี่เขามาสายวิ่งรูดนะคะ1นี่มา1 2นะคะเข้ารอบเฉพาะกิจไปนะคะท่านใดนำไปรูดไปวิ่งรอบแรกนะคะก็เข้าไป ในรอบเฉพาะกิจเลขล่างนะคะแล้ว1ก็มาในรอบพิเศษนะคะแต่เข้ามาในหลักร้อยนะคะมาในสายวิ่งนะคะท่านใดวิ่งที่เลขบนก็ได้ไปนะคะ1เนาะก็สรุปแล้วเข้า รอบเฉพาะกิจ1 2นะคะวิ่งรูดที่1เมื่อวาน สำหรับตารางนะคะตารางน้องเอสเมื่อวานนี้เข้า166นะคะแล้วก็เข้า7667นี่มา2รอบนะคะมาตัวกลับนะคะพี่ๆเนาะ แล้วก็เข้า34นะคะพี่ๆก็แสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่จับตารางนะคะอย่าลืม จับตารางไปเป็นแนวทางด้วยนะคะบางทีตารางน้องเอสก็ มาเด้งๆนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก่อนไปรับชมนะคะน้องเอสก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบนะคะเราค่อยตามนะคะ ในวันนี้นะคะสูตร1เม็ดเดียวน้องแอดให้เด่นไปที่ 5 แล้วก็ 6 ส่วนตัววิ่งตัวรูดในวันนี้นะคะน้องเอสให้วิ่งรูดที่ 5 ถ้าท่านใดชอบก็สามารถตามได้นะคะถ้าไม่ชอบ 5 ก็ เอา 6 นะคะพี่ๆก็กราบขออภัยนะคะเมื่อวานนี้ให้เด่น2ตัวไม่มานะคะ แต่ก็ส่วนน้อยนะคะพี่ๆเนาะบางที ที่น้องเอสให้ไปนะคะส่วนมากจะ มานะคะตัวเด่น แต่เมื่อวานนี้หลุดก็กราบขออภัยด้วยนะคะแนวทางก็ มีเข้านะคะมีหลุดปะปนกันไปนะคะพี่ๆก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะคะ ตารางน้องเอสวันนี้มี 5 มี 6 มี 3 มี 0มี 7แล้วก็มี 2 นะคะ เด่นในวันนี้เด่นที่ 6 กับ 5 นะคะพี่ๆในสูตรนี้ ตัวที่ น้องแอดชอบนะคะในสูตรนี้ก็จะเป็น 56 นะคะพี่โอ้ปากกาไม่ออก56 นะคะ 57 52 53 นะคะแล้วก็ 50 ถ้าท่านใดชอบนะคะก็ สามารถนำไปพิจารณาได้นะคะตัวที่น้องเอสให้ไปนะคะ สำหรับแนวทางสูตร1เม็ดเดียวนะคะวันนี้เน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องเอสก็มีเพียงเท่านี้ขอให้พี่ๆสมาชิก โชคดีนะคะเฮงๆปังๆสำหรับวันนี้น้องเอสลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ